สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะหนึ่งตัวหน้าคลิปกับฟุตบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวเมื่อวานนะครับหน้าคลิปเป็น ฟุตบอล เบลเยียมคัพนะฮะก็เลือกไปที่เกมระหว่างคลับบรูชนะครับเจอกับ OH ลูเวนนะครับจบการแข่งขันนะครับก็เป็นคลับบรูชนะชนะได้ 4-1 นะครับก็รวมกันเป็น 5 ลูกนะครับเมื่อวานเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.5 นะ นะครับตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็สามารถทะลุได้นะสำหรับเกมในคู่นี้นะครับผม ส่วน วันนี้นะครับ ก็บอลมีไม่เยอะนะครับผมเลือกไปที่ฟุตบอลเฟิร์สลีกตุรกีครับเกมระหว่างอัลตินอดูพบกับโบลูสปอร์นะครับคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปตั้งไว้ที่ 2.5 นะครับส่วน แฮนดิแคปสูงต่ำนะ 2.5 ส่วนแฮนดิแคปเอเชียครับเป็นทีมเยือนนะครับ โบลูสปอร์ครับบุกมาเหนือกว่าที่เสมอควบครึ่งนะครับ ส่วนอันดับณปัจจุบันนะครับอันตินอดูครับอันดับ 16 ครับเล่นในบ้านไป 9 เกมชนะ 5 ครับแพ้ไป 4 ครับยิง 12 เสีย 14 นะครับส่วนโบลูสปอร์เนี่ยอันดับ 13 นะครับ เล่นเกมเยือนไป 9 เกมครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ยิง 12 เสีย 15 นะครับ ก็คู่นี้การเจอกันช่วงหลัง 2 เกมหลังนี่สูงนะครับจบด้วย 2-1 2-1 นะ นะแล้วก็มีต่ำไป 2 สูงไป 1 นะครับก็ มีต่ำมีสูงพอๆกันครับรวมๆแล้วเนี่ย 10 เกมหลังสุดที่พบกันสูง 6 ต่ำ 4 นะครับ ส่วนผลงานเกม ของอัลตินอดูเจ้าถิ่นนะครับ ช่วงหลังเนี่ย 5 เกมหลังสุดก็มีสูง 4 เกมนะครับแล้วก็มีต่ำไป 1 เกมครับมี 3 4 3 2 0 2 1 3 2 1 นะครับก็เป็นทีมที่ยิงได้ แล้วก็เสียประตู ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโบลูสปอร์เนี่ย 3 เกมหลังนี้ต่ำนะครับมีแพ้ 0-2 เสมอ 1-1 เสมอ 0-0 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็สูงมา 4 เกมเลยนะ 1 2 4 2 3 1 3 2 นะครับ ส่วนคู่นี้ครับดูกันที่สูงต่ำในบ้านนอกบ้านกันหน่อยครับอัลตินาดูเนี่ยเล่นในบ้านไปแล้ว 9 เกมนะฮะก็มีสูงไปถึง 6 เกมด้วยกันนะครับแล้วก็ต่ำไป 3 นะครับส่วนโบลูสปอร์เนี่ยเกมเยือนก็สูงไป 6 นะครับต่ำไป 3 ก็ถือว่า มีสถิติ สูงค่อนข้างเยอะกว่าต่ำค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตั้งไว้ที่ 2.5 นะครับ โอกาสจะทะลุเนี่ยก็เป็นไปได้ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ว่าวันนี้บอลตัวเลือกน้อยนะ ผมก็เล็งๆแล้วดูแล้วตัวนี้ก็มีโอกาส เป็นไปได้นะครับอ่ะใครที่ชื่นชอบยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะอัลตินอดูกับโบลูสปอร์นะครับเตะ สองทุ่มครึ่ง นะครับนะส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมก็แอดไลน์ไปครับที่ @buak99 นะครับ นะก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็มีแจกทุนแทงบอล ขอเพิ่มเติมมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะใครสนใจก็ลองแอดกันเข้าไปได้แล้วกันนะครับที่@buak99ครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ